ทุกๆคำพูดของคุณจะเป็นจริง หากคุณเชื่อมากพอในคำพูดของคุณ ลองถามใจคุณดู หากคุณพูดสิ่งใดออกไป แล้วคุณเชื่อสิ่งนั้น หมดหัวใจหรือเปล่า คุณเชื่อสิ่งนั้นเกินร้อยหรือเปล่า หากคุณเชื่อสิ่งใด คุณจะได้รับสิ่งนั้น ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนเก่งที่สุด ฉันเป็นคนน่ารักที่สุด ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นเศรษฐี100 ล้าน ฉันเป็นคนเก่งที่สุด ฉันน่ารักที่สุด ฉันมีคนรักที่รักฉันมาก ฉันมีที่อยู่ที่อาศัยที่สะดวกสบาย เงินทองไหลมาเทมาหาฉันไม่ขาดสาย ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ไม่ว่าฉันปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นก็ได้ถูกจัดสรรมาหาฉันเสมอ ฉันจึงเลือกพูดแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจึงเลือกฟังแต่สิ่งที่ดีที่สุด ฉันจึงเลือกเชื่อแต่สิ่งที่ดีที่สุด เพราะสิ่งนั้นจะส่งผลให้โลกที่ฉันอยู่ เป็นไปตามที่ฉันพูดทุกประการ เป็นไปตามความเชื่อของฉันทุกประการ ฉันจึงเลือกที่จะพูด ที่จะเชื่อ แต่สิ่งที่ดีที่สุด ฟังแต่ข่าวดี รับฟังแต่สิ่งดีๆ ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีตั้งแต่เกิด ฉันเป็นคนโชคดีตลอดชีวิต ฉันโชคดี มีพ่อแม่ที่ดีมากๆ ฉันโชคดีที่ทุกคนรอบตัวฉันล้วนรักและเมตตาฉัน ฉันโชคดี มีเจ้านายและลูกน้องที่รักและจงรักภักดี ซื่อสัตย์จริงใจกับฉัน ฉันโชคดีที่เจอเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน ฉันโชคดี ฉันได้อยู่ที่อยู่ที่อาศัยที่สะอาด ปลอดภัย อากาศดี ล้วนแล้วเต็มไปด้วยบุคคลที่น่ารัก พูดจาไพเราะซึ่งกันและกัน มีจิตใจที่ดีอ่อนโยนซึ่งกันและกัน ชีวิตของฉันช่างรายล้อมไปด้วยสิ่งที่ดี สิ่งที่วิเศษ ฉันเป็นคนโชคดีที่สุดในโลก ฉันอยู่ท่ามกลางความรัก ฉันอยู่ท่ามกลางทรัพย์สินเงินทองที่มีกินมีใช้ตลอดชีวิต ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด ต้องการสิ่งใด ฉันก็ได้รับสิ่งนั้น ฉันอยากจะไปเที่ยวไหน ฉันก็ได้ไป ฉันอยากจะกินอะไร ฉันก็ได้กิน ฉันอยากจะอยู่ที่ไหน ฉันก็ได้อยู่ ชีวิตฉันช่างโชคดีอะไรเช่นนี้ ฉันมีความสุขมาก ฉันมีความสุขจริงๆ ฉันได้ทำงานที่ฉันรัก ได้ส่งคุณค่าออกไปให้กับผู้คนและโลกใบนี้ ผ่านงานที่ฉันรัก ฉันให้มูลค่าในสินค้าของฉัน ฉันให้คุณค่าในสินค้าของฉัน ส่งออกไปแก้ปัญหาให้ผู้คนมากมายทั่วโลก ฉันจึงได้รับทุกอย่างที่ฉันต้องการและปรารถนา เพราะการที่ฉันให้ออกไป ฉันย่อมได้รับสิ่งนั้นกลับมา ฉันทำทุกอย่างด้วยความรัก ด้วยความเต็มใจ ฉันจึงได้รับสิ่งที่ฉันคู่ควร ในโลกใบนี้ ไม่มีสิ่งใดที่คุณให้ออกไป แล้วคุณจะไม่ได้รับ เพราะฉะนั้น คุณจงให้ในสิ่งที่คุณปรารถนา ด้วยความบริสุทธิ์ใจ และคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับมาเสมอ นี่คือกฎของโลกใบนี้